ครับก็กลับสวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝากสวัสดีเพื่อนๆทางกลุ่มช่างซ่อมทุกกลุ่มนะครับ แล้วก็ สวัสดีไปยังเพื่อนๆทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยน เปลี่ยนสไตล์นะครับ มาเล่น หัวฉีดนะครับ ดีเซลหัวฉีดนะครับ วันนี้กับ หนุ่มโคโยต้านะครับ เป็นโค คูโบต้านะครับ เป็นหนุ่มโคโยต้าไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับ จะพามาตั้งวาล์ว นะครับ ตั้งวาล์วรถไถเดินตามนะครับ อันดับแรกนะครับ หาจังหวะก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ หาจังหวะ นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ครับ ตรงที่มือชี้นะครับเป็น ไอ ดี นะครับ อีก ตัวนี้เป็นไอเสียนะครับ หา mark ก่อนนะครับ หาจังหวะอัดก่อนนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนบุเล่ไป นะครับ อันนี้จังหวะคลายนะครับ อ่า คลายนะครับ อันนี้เป็นช่วง overlap นะครับ overlap นะครับ จะขยับ เราจะ อ่า สิ้นสุดการคลายแล้วก็เริ่มต้นการดูด เป็นช่วงกวาดล้างไอเสียนะครับ อ่า นะครับ เริ่มต้นการดูดนะครับ หลังจาก ไอ ดี กดลงไปแล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นมาสุด เป็นจังหวะลูกสูบลงไปสุดแล้วกำลังจะเลื่อนขึ้นนะครับ อ่า เรารู้แล้วว่าลูกสูบกำลังจะเลื่อนขึ้น นะครับ เราก็มาดู mark ที่มูเล่เลยนะครับ นะครับที่ อ่า ที่ตะแกรงฝาครอบพัดลมนะครับ ด้านนอกนะครับ จะมีจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมานะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ อ่า ข้างในถ้าเราดูดีๆนะครับ ข้างในไม่รู้จะเห็นไหม นะครับ ข้างในมีหัวสอนนะครับ ข้างในมีหัวสอนนะครับ เป็นมุมแบบนี้นะครับ ตรงกันกับจุดนะครับ เป็น mark นะครับเพื่อนๆ เราก็หมุนไปนะครับ โอ้ยว่าขึ้นหนักแท้เนาะพี่น้อง เครื่องฟิตนะครับ อันนี้เปลี่ยนสายพานแล้วนะครับ เปลี่ยนสายพานพัดลมไปแล้ว นะครับ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เราจะเจอนะครับ หาให้เจอก่อนนะครับ mark T mark F นะครับ F นี่เป็นจังหวะจ่ายน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นมอมอไซค์เราก็ จ่ายไฟนะครับ mark ไฟ จ่ายไฟก่อนถึงศูนย์ตายบนนะครับ ก็แล้วแต่เขาจะกำหนดมานะครับ ห้าถึงสิบห้า องศานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ โดยประมาณ นะครับ นี่นะครับ mark T นะครับ mark T นะครับ เป็นอันตรงนะครับ นะครับหัวสอนข้างในก็ตรงด้วยนะครับเพื่อน เราจะเห็นหัวสอนจากข้างในด้วย นะครับ อพอตรงปั๊บนะครับเราก็ต้องมาหาระยะห่างแล้วทีนี้นะครับ นะครับ วาล์วขยับได้ทั้งสองตัวนะครับ นะครับ นะครับ ทีนี้เราก็ เตรียมอุปกรณ์นะครับที่จะทำการตั้งวาล์วนะครับ ไขควงแบนนะครับ feeler gauge นะครับ feeler gauge นะครับ เบอร์ไหนเอ่ย น่าจะ ศูนย์จุด ศูนย์แปด นะครับ นะครับเห็น ศูนย์ศูนย์แปด นะครับน่าจะก็ อยู่ราวๆ ศูนย์สองห้า นั่นแหละนะอ่าศูนย์สองศูนย์ นะครับเพื่อนๆ ศูนย์สองศูนย์ นะครับแล้วก็ ประแจเบอร์สิบสองนะครับ ตั้งฝั่งไหนเอ่ย จะสะดวกนะครับ ฝั่งไหนเนาะ นะครับเพื่อนๆไม่มีคนถือกล้องด้วย นะครับหลวม หลวมเป็นอย่างมากนะครับ ตั้งมือเดียวก็ได้ครับ ไม่ถนัดด้วยสิครับมือเดียวครับ โอ้แน่นจัดเลยครับ นะครับก็ หมุนเข้านิดนึงนะครับ เราฟิลเลอร์มาสอดครับ นะครับฟิตๆนิดนึงก็ได้นะครับ แต่ขอให้มีระยะฟรีนะครับเพื่อนๆ ขอให้มีระยะฟรี มือเดียวไม่ถนัดนะครับ ทำยากสักนิดนึง ก็ต้องขยับดูด้วยนะครับ เพราะว่าสปริงวาล์วพวกนี้อ่อนนะครับ สอด feeler gauge มันยังยุบเข้าไปเลยนะครับ สอด feeler gauge ยังสปริงวาล์วยังยุบนะครับ เราต้องขยับดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าสอด feeler gauge ได้ ดึงออกดึงเข้าได้ ไม่ใช่ว่าประเก็นอ่าไม่ใช่ว่าสปริงมันไม่ยุบนะครับเพื่อนๆมันยุบเหมือนกันนะ นะครับ เวลาเราขยับน็อตตรงนี้เราก็ต้องเช็คด้วยนะครับ นะครับ อ่ะก็ตั้งแบบนี้แหละนะครับ ทั้งไอดีทั้งไอเสียนะครับ ผมไม่ถนัดด้วยมือมือเดียว นะครับ นั่นนะ นะครับ ปิดเยอะเกินก็ไม่ดีนะครับ ห่างเยอะเกินก็เสียงดังออกกองอากาศ นะครับ อ่ะ นะครับ ไอเสียมีจังหวะไหมเนาะ ไอเสีย อ่าไอเสียห่างเยอะเลย ห่างเยอะมาก คลายตัวเมียออกขันตัวผู้เข้านะครับ ยังห่างอยู่นะครับ นะครับ ก็ถือว่าได้นะครับ ก็หมุน หมุนมูเล่เช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะมีอาการคลาดเคลื่อนไหมนะครับ วันนี้ก็ นะครับ ทำคลิปมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้ตั้งวาล์ว นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเล็กนะครับคูโบต้ายันมามิตซู ทะเลทองอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็คิวต่อไปก็เป็น ไล่วงจรไฟนะครับ ก่อนที่เราจะไล่วงจรไฟก็คือตั้งวาล์วก่อนนะครับ ถ้า มีการติดเครื่องแล้ว นะครับ เครื่องร้อนเราจะหาสเปควาล์ว ไม่ได้นะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนมีการขยายตัวไปแล้วนะครับ เราต้องตั้งวาล์วตอนขณะเครื่องเย็นนะครับ วันนี้ตั้งวาล์วก่อนนะครับ แล้วค่อยมาว่ากันเรื่องไล่ระบบไฟนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ก็ทำคลิป มาฝากแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปก็ไล่ไฟ นะครับ สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านครับ สวัสดีครับ